ท่านโฆษกบอกมาเลยแต่เดียวพื้นที่ที่หนักสุด
อืม
ในขณะนี้ก็คงจะเป็นยะลา
ค่ะ
นะครับยะลาเราไปติดตามบรรยากาศเมื่อไรแต่ว่ากันทั้งวันกันนะครับพอเป็นผันพืชกันบ้างไหลกันมาเลยนะครับตั้งแต่นู้นเลยหัวเช้าไรแต่ว่าเนี่ยเราไปในแม่น้ำปัตตานีกันก่อน
อืม
เข้าลอนชุมชนสะพานเรือนจำ นะครับแล้วชุมชนบ้านร้อมนะครับแยกสเต็งนะครับ ไปทางถนนสาย15อะไรก็ตามคลองซอกซอยเนี่ยที่มีคลองนี้ในปั๊บ
ค่ะ
นะครับน้ำท่วมนะครับประชาชนเคลื่อนย้ายสิ่งของรถยนต์รถเครื่องขึ้นที่สูง
อืม
ประชาชนบอกน้ำเริ่มมาแต่หัวรุ้งเลยเนี่ยนี่เป็นภาพหัวรุ้งเด็ดแต่ว่านะครับย้ำอีกทีหนึ่งคือน้ำมาหัวรุ้งคนคล่องไม่ทันทีเดียวนะครับ เอาแต่ก้องจำเป็นก้อนออกมาก่อนนอกจากนี้ในส่วนขวัญเมืองยะลา
อืม
มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ น้ำก็ล้นออกมาท่วมนะครับนะรอบท่วมขวัญเมืองยะลาคือยะลาเนี่ยต้องบอกเป็นเมืองที่เขาบอกพังเมืองสวยนะ
อืมพังเมืองสวยที่สุด
พังเมืองดีแล้วนะครับแต่ว่าน้ำมันมาเกินในรอบนี้ 900 มิลมันที่หวานะครับ
ค่ะ อันนี้ที่ส่วนขวัญเมืองนะคะไปเลยที่บริเวณโลตัสตรงช่วงถนนตลอดเส้นปอพัฒนาค่ะบริเวณหน้าโรงพยาบาลในถนนขุบตาซ่าท้ายซอยส่วนแม่น้ำปัตตานีนะคะเรือบันไดสี่ขั้นค่ะตลาดน้ำเกาเต็มซีโรรถแล้วนะคะก็คือถนนซีโรตรงเนี้ยก็คือจะมีน้ำเต็มไปหมดแล้วช่วงแยกไฟแดงมัสยิดกลางโรงเรียนธรรมวิทยาแล้วก็ยาวไปด้าน ยาวไปจนถึงก่อนถึงขายสิรินธรค่ะหน้าตลาดสดฝั่งตรงข้ามก็มีน้ำทะลักบริเวณแปลงเกษตรขนาดราดเรียบร้อยแล้วนะคะมีไฟตัดถูกตัดหลายจุดค่ะแล้วก็น้ำประปาไม่ไหลด้านเทศบาลนครยะลาเขาก็ได้นำรถเคลื่อนที่ออกประชาสัมพันธ์เร่งให้พี่น้องประชาชนเนี่ยบริเวณบ้านรอมสเตงหัวสะพานสเตงรอบส่วนขวัญเมืองเวลุวันคนคล้องขึ้นสู่ที่สูงค่ะแล้วก็ในบริเวณริมแม่น้ำปัตตานีก็ให้เคลื่อนย้ายผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเด็กที่มาโรงเรียนเทศบาลซ่องมาลาอยู่บางกอกหลังจากนั้นแม่น้ำปัตตานีก็มีระดับน้ำที่ขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ
นะครับนะอันนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ
อืม ใช่
เดี๋ยวไปเลยภาพอีกทีที่เทศบาลนครยะลานะครับได้ท่วมบ้านเรือนนะครับนะถนนหนทางยานการค้าหน้าสถานีรถไฟนะครับโรงแรมยะลารามานะครับถนน
อืม
พิพิธภักดีถนนสายกลางถนนที่ยะลาถนนที่บำรุงถนนระนองถนนมะพร้าวตลาดมะพร้าวนะครับพื้นที่บริเวณชุมชนตลาดเก่าจารูถนนที่รูรถนะครับถนนพังเมืองที่ยังคงมีน้ำท่วมขังปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับทางด้านของผู้บัญชาการเหตุการณ์ ของจังหวัดยะลาเองนะครับกระแรงความเสียหายเนี่ยจาก5อำเภอนะครับอำเภอตอนนี้ยะลานะมีอำเภอเมืองมีอำเภอบรรนังสตาอำเภอยะห้าอำเภอรามันอำเภอกาบังครับ
ค่ะ อืม
พื้นที่เนี่ยตอนนี้พี่น้องอพยพพื้นที่ทั้งหมด45ตำบล265หมู่บ้านนะครับนะแล้วก็27ชุมชนประชาชนผลกระทบเนี่ยประมาณ27,000ครัวเรือนหรือประมาณ100,000กว่าคนแล้วนะครับ
อืม
อันนี้อพยพนะครับ63ครัวเรือนนะครับนะ275คนนะครับ มีถนนตังกาสิมาไส้ตะพัน10 เอกนะอันนี้นะเตว่านะ
อ่าเรียกว่า
แล้วเสาไฟลมนี่6 ต้นนะครับถึงขณะนี้เชื่อเหลือเกินนะตัวเลขเพิ่มมากกว่านี้แน่นอนครับ
อืม ค่ะเพราะว่าเรียกว่านี่คือช่วยมาได้แค่63ครัวเรือนนะก็ยังถือว่ายังอีกหลายครัวเรือนเลยที่อาจจะต้องรอการได้รับการช่วยเหลือตอนนี้นะ
ครับ
ในขณะที่พื้นที่ตำบลสะเตงเขตเทศบาลนครยะลาก็เหมือนกันค่ะมีประชาชนได้รับผลกระทบ23ชุมชนรวมทั้งหมดนี้ประมาณ2 10,440 คนได้ค่ะหรือว่า 2,000 ว่าครัวเรือนในขณะที่เขตบานกระป๋องหรือว่าบานตาพะเยาตำบลแม่วาดก็มีดินสไลด์กันนะคะความสูงประมาณ 3-5 เมตรทับเส้นทางทางด้านสภ.แม่วาดหมวดการทางคชตกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้เร่งให้การช่วยเหลือเคลียร์เส้นทางสาย410ยะลาเบตงที่บริเวณดังกล่าวนี้แล้วกันค่ะ
ครับขณะที่ไปแล่ในตัวเมืองยะลาเองนะครับถนนทางเข้าเมืองเห็นไหมบริเวณจุดกรวดถาซาบนะครับเมืองยะลา
อืม
ยังคงมีมวลน้ำจำนวนมากนะครับไหลเฉียวมาเรื่อยๆหลังจากแม่น้ำปัตตานีเริ่มล้นลิ่งนะครับทำให้ต้องปิดเส้นทางทางเข้าออกเมืองยะลาแล้วนะครับถนนฝั่งซ้าย418ยะลาปัตตานีหลังจากนี้ยังพ้นกระทบนะน้ำยังทะลักเข้าให้ประชาชนที่อยู่อาศัยในตลาดเมืองไม่เนี่ยนะครับน้ำท่วมทุ่งถึงระดับคอคุณใหญ่นะมีโคเด็ก
อืม ขอเจ้าหน้าที่ค่ะ
นะครับหน้าเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนก็ช่วยนำรถยกสูงนะครับขนย้ายสิ่งของอพยพประชาชนออกอย่างจุดปลอดภัยครับ
ค่ะด้านความช่วยเหลือไล่หน่วยงานก็เข้าช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเป็นพ่อบชภาคเก้าก็ได้ลุยน้ำแจกอาหารช่วยผู้ประสบภัยค่ะพร้อม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9
ค่ะแล้วก็พร้อมเปิดสภ.เมืองยะลานี่ให้เป็นที่พักพิงกันนะแล้วก็จัดข้าวกลองข้าวเหนียวไก่จำนวน500ห่อนี่พร้อมน้ำดื่มแจกจ่ายประชาชนเมื่อที่เห็นตอนนี้ละค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่สติงนอกบริเวณทางไปโรงแรม999และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะพร้อมทางพูดคุยนะคะกับผู้ได้รับผลกระทบรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าในลาดกันเลยนะว่า เป็นเหมือนปรือมั่งค่ะแล้วก็ในพื้นที่นี่แหละค่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดยะลาค่ะ
ครับด้านจิตอาสารวมน้ำใจช่วยเหลือประสบภัยยะลานะครับมีทั้งรถประชาชนจิตอาสานะครับน่าช่วยลากเรือรับ
อืม
ส่งประชาชนแจกอาหารให้ผู้เดือดร้อนพร้อมให้กำลังใจนอกจากนี้นะครับนะก็ยังมี น้ำใจจากชาวยะลาทุกภาคส่วนนะภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องสร้างความประทับใจและช่วยกันจริงๆแล้วครับน้องริบบิ้น
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราจะเห็นนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆนะครับสุราษฎร์ธานีนี่ทันทีรุตชุปวิบูลย์พ้นนะครับท่านได้
อืม
ส่งทีมกู้ภัยไปหนึ่งทีมนะ
อืมค่ะ
ลงไปในพื้นที่ช่วยเหลือที่ยะลาเหมือนกันนะครับ